สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับช่อง PK ยักษ์คิวนะครับวันนี้เราจะมารีวิวอาหารแม่กันนะครับ วันนี้เราอยู่กับเมนูหมูนะครับ ก็น้ำพริก แล้วก็ผักแล้วก็น้ำซุปนะครับ โอ้โห อร่อยอร่อยทั้งนั้นครับ โอ้โหจวดจวดเราก็จะมาชิมน้ำพริกกันนะครับ ว่ามันจะแซ่บอีหลีเปล่า
I am the one, the way your son don't need a gun to get respect up on the street.
อร่อยครับ ต้องกินคู่กับผักนะครับ อร่อยจัดครับเพื่อนๆ กินคู่กับผักอร่อยที่สุดแล้วครับเพื่อนๆดูนะครับคำเดียวนะครับ อร่อยครับเพื่อนๆผักอร่อย
ลูกออกมาจากรถพร้อมกับแก้วโฟม แฟนสีเหลืองเหมือนกับแมงโก ถ้ากูไม่ได้พูดก็คือกูแกล้งโง่ถ้ากูได้เงินเป็นแสนกูเอาให้แม่กู เพื่อนกูที่สกลล้วนแล้วเป็นนักเลง ไม่ต้องรอมึงมาพวกกูแม่งนัดเอง ถ้าพวกมึงไม่พอพวกกูจะซัดจริง ที่ที่พวกกูอยู่มันมีบ้านตานพวกกูแข็ง หวังว่าสักวันกูจะแชมป์ เล่นกับเมโลดี้มาเป็นสแตม แต่คนไทยไม่ understand How the fuck to say มันยากจะอธิบาย
วันนี้ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้นะครับ
เหมือนไม่มี
ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับแล้วอย่าลืมฝากติดตามช่องด้วยนะครับ โอเคบ๊ายบาย
All the way ชีวิตกู all the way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  ผู้คน